สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแหล่แดนไกลนะคะ พี่น้องเห็นอะไรไหมคะ นกน้อยทำรังแต่พอตัวค่ะ ตื่นเช้ามาบ่เฮ็ดหยังฮ้องว่าแวะสั่งให้แต่ผัวฟ้าวไปหาแนวอยู่แนวกินมาแหม่ เอามาเลี้ยงลูกแหม่ อันนี้คือนกนางแอ่นนะคะ นกมงคลนะคะ มาอยู่หน้าเฮือนของอินทิราเป๊ะ ขี่แค่แต่ว่ามันบ่ทันได้ขี่ดอกว่ะ มันอยู่มาหลายปีแล้ว แต่ว่ายามสิเข้าหน้าหนาวเขาสิมาทีหนึ่งสินะคะ อินทิราเคยทำลายเขาไปแล้วได้ทีหนึ่งแต่เขาก็กลับมาสร้างอยู่หม้องเก่าคือเก่าก็เลย เออบ่เฮ็ดซะดอกบ่เฮ็ดบ่ทำลายเขาดอกสินะแหมปล่อยให้เขาอยู่ เขาอยากอยู่ก็อยู่ไป อยู่ไปโลดเด้อปีหน้าก็อยู่โลดเด้อฮ้องแว่ๆๆๆแต่เช้าๆพู้นช่วงนี้เขากำลังผสมพันธุ์วางไข่กันนะคะ ทุกปีจะมาฤดูกาลนี้ตลอดนะคะ มาเฮ็ดกับมาเฮ็ดอยู่กระต๊อหม้องหน้าประตูทางเข้า มาเฮ็ดรังก็ได้โอ้ยรังนก นางแอ่น ไปหาเหยื่อมาแล้วไปทางไหนแล้ว เห็นเขาถ่ายคลิปหนีโลด โอ้ยเนาะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเขามาแวะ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 อยู่นะเอามาแม่เอามาแม่อากาศวันนี้ร้อนนะคะ วันนี้วันหยุดของอินทิรานะคะ ของสาวแหล่จากหยุดบ่หยุดก็เห็นอยู่แต่หม้องเก่า เอฟ ซี คงสิว่าบ่เห็นมึงสิไปไสมาไสจักเทื่อ <laughs> จักเอาคลิปหยังดอกลงให้กูเบิ่งนี่ โอ้ยวันนี้นกมาให้ดูนะคะ โอเคนะคะ คลิปสั้นๆเหมือนเดิมค่ะ นกน้อยทำรังแต่พอตัว อินทิราขี้คร้านแงะข้อนะคะ เพราะมันมันอยู่เทิงหลังคาพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเขาก็สิปวดข้อในจักหน่อยหนึ่งโอเคนะคะ คลิปสั้นๆเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย